ลองอันไหนดีเจ้าคะ ลองอันนี้ดูนะเจ้าคะ
เปลี่ยนเป็นอันอื่นดีกว่า
แต่นั่นเป็นปิ่นที่คุณหนูชอบที่สุดเลยนี่เจ้าคะ
เปลี่ยนอันอื่น
เจ้าค่ะ งั้นเป็นอันนี้ไหมเจ้าคะ งามแล้วเจ้าค่ะ
ไปนอนเถอะ
เจ้าค่ะ
พี่จัน
ที่เจ้าไม่ใช้ปิ่นปักผมแน่น เป็นเพราะข้ามอบให้ใช่หรือไม่
พี่จันมาได้เยี่ยงไร
ข้อนั้นไม่สำคัญดอก หากข้าไม่มา คงไม่ได้รู้ความรู้สึกแท้จริงของเจ้า และยังคงหลงคิดว่าเจ้าเจ็บปวด อาลัยอาวรณ์ในรักของเราอยู่ หัวใจของเจ้า คงไปอยู่ที่วังหน้าแล้วกระมัง
พี่จันเห็นฉันทุกข์ใจไม่พอหรือไง ถึงได้พูดจา ทิ่มแทงจิตใจของฉันเยี่ยงนี้ ฉันแค่อยากให้พี่จันเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่ฉันเลือกเดิน แต่ฉันก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็ต้องมีความสุขกับมันให้จนได้ ครั้นไม่มีฉันข้างกาย พี่จันก็จะต้องมีความสุขให้ได้ เช่นกัน
หากวันใดที่เจ้าเจ็บปวด ขอจงบอกข้า ข้าจะเป็นคนพาเจ้าหนีเอง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของข้าก็ยอม
อีบัวจะไปไหน
แต่ ฉันต้องหนีไปให้ได้
ไม่มีทางดอกรั้ววังสูงเสียดฟ้าพยายามเฝ้าทั้งคืนวัน เอ็งหนีออกไปไม่พ้นเป็นแน่เสี่ยงจะโดนทำโทษเสียเปล่า
แต่ฉันต้องกลับบ้าน ฉันต้องกลับไปช่วยพ่อแล้วก็กลับไปช่วยทุกคนน่ะ
บัวใครๆก็อยากกลับบ้านกันทั้งนั้นแต่เราเป็นคนของวังหน้านะ
ฉันพูดไปไม่รู้เธอจะเชื่อฉันหรือเปล่า แต่ฉันมาจากอนาคต อนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ฉันมาจากอีก300กว่าปีข้างหน้านู่น เข้าใจไหม ในอนาคต อยุธยาจะเป็นเมืองเก่า วังหน้าจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็คือที่เก็บของเก่าที่คนสามารถเข้าชมได้ วังหลวงก็จะเหลือแค่กำแพง พระที่นั่งสรรเพชรปราสาทก็จะไม่มีแล้ว เพราะว่าถูกเผาไปตอนเสียกรุงครั้งที่สอง
อยุธยาจะเสียกรุงอีกหรือ เอ็งกล้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไร ประเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าจะหาว่าเอ็งสาปแช่งบ้านเมืองเราเสีย
แดง เธอคิดว่าอยุธยาจะอยู่ตลอดไปโดยที่ไม่มีศัตรูมาละลานเลยเหรอ
เอ็งหยุดพูดประเดี๋ยวนี้ เอ็งนี่วิปลาสอย่างที่เขาล่ำลือไม่มีผิด ถ้าเผลอปากพล่อยในวังอีก เอ็งจะถือฆ่าเราเสีย
แดง ฉันไม่ได้บ้า ถ้าเกิดว่าฉันบ้าหรือฉันโกหก ฉันขอให้ฟ้าผ่าตายตอนนี้เลย
เอ็งกล้าเอ่ยอย่างนี้ได้อย่างไร หรือว่า เอ็งพูดความจริง
แล้วประตูกลับยุคของฉันน่ะก็อยู่ใต้สระน้ำในวังหลวง ฉันโผล่มายุคนี้จากที่นั่น ฉันก็เลยต้องหาทางกลับเข้าไปให้ได้
ดั่งที่คนเขาว่าจับเอ็งได้ในวังหลวง มิใช่เพราะเอ็งแอบเข้าไป แต่เอ็งโผล่มาจากข้างในตั้งแต่แรกหรือ
ใช่ เธอลองคิดดูดิแดน ถ้าเกิดว่าฉันแอบเข้าไปนะ ฉันจะฝ่าดงไพร่หลวงทั้งวังมาได้ไง
เพราะข้าเห็นเอ็งเป็นเพื่อน ข้าจะช่วยเอ็งกลับบ้านเอง
จริงเหรอแดง พูดแล้วนะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม